พื้นที่หน้างานแห่งนี้เป็นพื้นที่ภายในโรงงานอุตสาหกรรมอาหาร การซ่อมแซมจึงต้องเป็นไปตามมาตรฐานด้านความสะอาดและความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด ทีมงาน Tesla Engineering สวมใส่อุปกรณ์ Standard พี พี อี ครบชุด เพื่อป้องกันการปนเปื้อนในพื้นที่ผลิต ก่อนเริ่มงาน เราทำการขึงผ้าใบพลาสติกปิดคลุมพื้นที่ เพื่อป้องกันฝุ่นขณะทำการเจาะรูสำหรับฉีดสาร ในขั้นตอนการเจาะ ทีมงานจะดูดฝุ่นควบคู่ไปด้วยทันที เพื่อให้พื้นที่หน้างานสะอาด ปลอดภัยต่อกระบวนการผลิต จากนั้นเราทำความสะอาดพื้นผิว และลากสายสำหรับฉีดสาร ความยาวสูงสุดถึง เก้าสิบ เมตร เข้าไปยังจุดหน้างานที่จำกัดการเข้าถึง ทีมงานเริ่มทำการฉีดสารโพลียูรีเทน หรือ พี ยู โฟม เพื่อเติมเต็มโพรงใต้คอนกรีตบริเวณแนวคาน ซึ่งจุดนี้เป็นพื้นที่วาง shelf สินค้า และรับน้ำหนักตลอดเวลา โฟมจะขยายตัวอัดแน่นดินด้านล่าง และค่อยๆ ยกปรับระดับพื้นคอนกรีตที่ทรุดตัวให้กลับมาเสมอกัน ทีมงานได้ทำการฉีด support เติมเต็มทั่วพื้นที่ จากนั้นทำการปิดรูด้วย พี ยู Sealant พร้อมเก็บรายละเอียดรอบจอยด้วย พี ยู Sealant ค่าระดับหลังการซ่อมยกตัวขึ้นมาสูงสุด สาม เซนติเมตร ซึ่งสามารถเห็นได้จากภาพ before and after งานซ่อมทั้งหมดเป็นไปตามมาตรฐานโรงงานอาหาร สะอาด ปลอดภัย และไม่กระทบกระบวนการผลิต Tesla Engineering ผู้เชี่ยวชาญด้านการซ่อมพื้นทรุดในโรงงานอุตสาหกรรม โดยเฉพาะพื้นที่ที่ต้องการความสะอาดสูง